จะกลัวทำไม ไม่น่ากลัวอยู่แล้ว ถูกไหมล่ะ ถ้าคุณมีใจที่บริสุทธิ์แต่คุณจะไปกลัวเรื่องอะไร คุณเข้ามาไม่ต้องไปกลัวทำไม แต่คราวนี้ หลายๆอย่างมันบีบบังคับแอดว่าเอายิ่งบีบบังคับมา ว่าให้เฮ้ย ใกล้ถึงวันที่แล้วนะใกล้ถึงวันนู้นวันนี้เห็นไหมมันใกล้ขึ้นมาแล้วนะ อย่างเงี้ย เขาต้องกลัวสิ FC ก็ไม่แน่นะเพราะว่าไปแต่ละครั้งเนี่ยไม่มีใครไปด้วยเลย เอาแต่คนอื่นไปเนี่ย เอาแต่คนอื่นไปด้วยอย่างเงี้ย แล้วคนอื่นเนี่ยเขาจะมีธุระป่าปังเขาได้ไหมล่ะ ใช่ไหมเขาก็มีธุระป่าปังเขา แต่จะเอาญาติไปเป็นเพื่อนหรือเปล่า หรือจะเอาไปให้เป็นพยานด้วย อ๋อก็ประมาณนั้นแหละคุณสุดารักษ์นะครับก็ประมาณนั้นแหละนะครับเขาไม่มีความสุขอยู่แล้วทุกวันนี้เขาต้องดิ้นรน สู้ ในความผิดถูกของเขาไป จะไปกลัวอะไรถ้าเขาไม่ผิดอ่ะถูกไหม <laughs> จะไปกลัวอะไรถ้าเขาไม่ผิดอ่ะ เอาไว้ โอ้ยเขาไม่กลัวหรอก คำพูดของเขาเนี่ย FC เราเห็นมาหลายครั้งแล้ว ก็ใหม่เอาเอกสารมาตบหน้าไม่รู้กี่เที่ยวแล้ว เวลาเขาพูดไปแล้วมันไม่ตรงไงมันไม่ถูกไงเขาก็เอาเอกสารออกมาตบหน้าไม่รู้กี่ครั้งแล้วทำไมเขาทำได้ ทำไมไม่ตรงอ่ะ ก็เขาไม่ได้สนใจอยู่แล้วผิดถูกเขาก็ไม่สนใจแล้วว่าพูดผิดไปโกหกไปอะไรประมาณนี้แล้วมันไม่จริงอย่างนั้น เขาก็ไม่ได้ออกมาแก้ข่าวนี่ ไม่ได้บอกอุ้ยขอโทษนะผิดไปนู่นนี่ไม่มีแล้วก็แล้วไปจับได้ก็ไปคุยเรื่องใหม่ต่อไป <laughs> ก็เลยเฉยๆไป ที่ผ่านมาเขาจะเป็นอย่างนั้นก็เฉยๆไปไม่เห็นมีอะไรเลย เขาไม่สนใจหรอกคำพูดของเขาเขาพูดไปแล้วก็แล้วกัน ไม่สนใจคำพูดด้วย ผิดถูกก็ไม่สนใจอยู่แล้ว อย่างเราไปฟังแล้วเนี่ยเอ้ยทำไมพูดแบบนู้นแบบนี้ใช่ไหม แต่เขาก็ไม่ได้ใส่ใจเรื่องคำพูดของเขาไงนี่คือประเด็น ก็แล้วแม่นอกไส้เขาก็ยุแยงตะแคงลวกอยู่แล้วพวกนี้เขาก็ใส่กันเป็นข้างเดียวกันเขาจะ คือพูดง่ายใจเขาไม่อยากจะให้ ไปพบยายเลยล่ะเอาพูดง่ายไปพบตายาย แม่นอกไส้ก็ไม่อยากจะให้คืนดีกันอ่ะดูลักษณะแล้ว เขาจะได้ด่าได้ไง FC ถูกไหม ถ้าไปคืนดีกันเนี่ยเขาจะด่า ตายายไม่ได้นะ เขาจะด่าไม่ได้นะถ้าไปคืนดีกันเนี่ยถ้าเขาดีกันก็โอ๋กันนอนหนุนตักกันอย่างเงี้ย แล้วอยู่ๆจะไปด่า ตายายเนี่ยมันดูไม่สมเหตุสมผลไง เขาเลยแย่ให้ทะเลาะกันซะแย่ให้ไม่ถูกกัน บอกว่าอย่ามายุ่งกับลูกฉันนะ คุณจะดูแลกันไปก็อยู่ดูแลกันไปเองไม่เกี่ยวกัน ก็แยกออกไปฉันก็อยู่กับลูกน้องชายฉันไป ทางนู้นก็อยู่ทางนู้นไปไม่เกี่ยวข้องกันเจ็บป่วยก็ไปดูแลกันเอง ไม่เกี่ยวกัน มันก็ยังพูดอย่างนี้อยู่ แล้วอยู่ๆถ้าทางนี้จะเข้ามาหาด้วยความ คิดถึงหรือว่าด้วยความรักหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ แต่ก็ไม่เชื่อหรอกเอาจริง พูดไปมันเหมือนฝืนนะฝืนคำพูดไม่น่าเชื่อว่าจะเป็นไปได้ถ้าเป็นไปได้เขาจะไม่ทำแบบนี้หรอกเอาจริง ถ้าเขาดีจริงๆนะเขาจะไม่เป็นแบบนี้หรอกมันจะไม่ออกมาเป็นแบบนี้หรอก มันคงจะดีกว่านี้ไม่รู้กี่สิบเท่า ญาติพี่น้องก็คงจะไม่ระส่ำระสายคงจะไม่โดนกันระนงระนาวขนาดนี้ ใช่ไหม ถ้าดีจริงอันนี้มันไม่ใช่ไง FC แอดไม่เชื่อเลยแล้วพูดตามหลังแล้วก็ไม่เชื่อ ไม่สามารถจะเชื่อถือได้ เอาจริงๆไม่น่าเชื่อถือ กล้าพูดได้เลยว่า มันมีอะไรที่น่าสงสัยแอดว่าน่าสงสัยว่าเขาเข้ามาทำไม แล้วบอกว่ากลัวกล้องวงจรปิดเนี่ยกลัวกล้องด้วยเนี่ยโอ้โหอันนี้ยิ่งคิดหนักเลย ถูกไหมคนเราคนธรรมดาเนี่ย สามัญชนทั่วไปคนธรรมดาเนี่ยเขาจะไปกลัวเรื่องพวกนี้ทำไม เขาไม่ได้คิดอะไรเนี่ย ก็เข้าออกทุกคนก็เข้าออกกันไม่เห็นมีใครกลัวสักคนเลยเอามีแต่ขานี้กลัว <laughs> มันก็เลยแปลกไงมันเป็นแปลกๆอยู่ พิลึกพิลึกอยู่ แต่ยังไง ไอ้ที่เข้ามาที่จะแบบคืนดีเนี่ยคงไม่มีหรอกแอดไม่เชื่อหรอกว่าจะมาคืนดีมันเป็นไปไม่ได้ถ้าคืนดีเขาคงจะไม่เป็นแบบนี้หรอก ถูกไหมล่ะ เขาคงจะช่วยเหลือกันมาไม่รู้เท่าไหร่ต่อเท่าไหร่แล้วคือ ถ้าจะดีกันนะ คงไม่เป็นแบบนี้ คงจะไม่ด่าซะฉ่ำขนาดนั้นหรอก เห็นไหม ไม่ด่าแบบ ครอบครัวแบบนรกอย่างนั้นเอาไม่ใช่นะ FC นะ คนเรามันเจ็บคนเรามันรู้สึกคำพูดนะไม่ใช่เด็กๆพูดใช่ไหมคนโตพูดอย่างนั้นแล้วเนี่ยความรู้สึกเนี่ยมันขาดจากกันเลยอ่ะ พูดอย่างนั้นอ่ะ เราจะย้อนกลับมาใหม่เนี่ยมาเริ่มต้นใหม่เนี่ยค่อนข้างยากนะ FC ยากคือแก้วมันร้าวแล้วอ่ะพูดง่ายๆแก้วมันร้าวแล้วแล้วคดีความก็ยังคากันอยู่ใน ข้างในเลยยังไม่จบนะไม่ใช่จะจบไม่จบนะ ยังมีอีก ยังคาอยู่ แล้วเขาจะมาดีกันทำไม มันดีไม่ได้หรอก แล้วเขาก็เลือกไปแล้วด้วย FC เขาเลือกไปแล้วเขาเลือกที่จะอยู่ของเขาแบบนั้นอยู่แล้ว แล้วก็มีคนสนับสนุนอยู่ฝั่ง ทางไกลเขาก็สนับสนุนอยู่แล้วให้อยู่อย่างนี้ เขาจะได้มาเล่นฝั่งนี้ได้ฉ่ำๆไง <laughs> เห็นไหมเขามีเวลาเล่นอยู่เยอะแยะมากมาย ถ้าไปดีกันซะนี่โอ้โหการที่จะไปเล่นเขานี่ยากเลย ถ้าถูกกันเนี่ยถ้าครอบครัวดีกันเนี่ยจบข่าวเลยนะไอ้นู่นหากินยากเลยหากินไม่ได้เลย แต่ถ้าทะเลาะกันอยู่เงี้ยมันเข้าทางเขาเลย เขาก็หากินได้ตลอด ด่าแบบสนิทใจอะ เอาอย่างนั้นนะ ประยุมนะครับสวัสดีครับผมนะครับ คุณสุข คุณกัญญานะครับสวัสดีครับผมสวัสดี FC ทุกท่านด้วยนะครับผม นี่แหละ ขานี้เขาไม่อายใครทั้งนั้นแหละนะครับถ้าเขาเป็นคนดีมันจะไม่เป็นแบบนี้หรอก FC <laughs> อันนี้ไม่ดีไงคนไม่ดี ไม่ดีก็จะเป็นแบบนั้นไง <coughs> คุณวรภานะครับสวัสดีครับผม ทักทายนะครับ FC นี่แหละคนเรามันนิสัยเขาไม่ได้คิดที่จะดีอยู่แล้ว แอดไม่เชื่อหรอกนะครับ วันนี้มีเรื่องอะไรเหรอ อ้าวก็มีเรื่องที่ว่าเจ้าแม่เขาจะเข้าไปหา ตายาย FC แต่เขาไม่กล้าเข้าไปเขาบอกว่ากลัวกล้องวงจรปิด <coughs> FC คิดว่า เขาคิดยังไงที่เขาจะเข้าไปแล้วทำไมถึงกลัว นะ จะเข้าไปมันต้องไม่กลัวสิถูกไหมนะมันต้องมีเหตุผลเนี่ย มีสาเหตุเอาง่ายๆมีสาเหตุมีเหตุผลของเขา มันต้องมีอะไร อาจจะไปขอความร่วมมือหรืออาจจะไปขอ อะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ เพราะว่าเวลาเนี่ยมันก็ใกล้เวลาแล้วนะเนี่ยเหลืออีกไม่กี่วันเองเนี่ย เหลืออีกไม่กี่วัน เดี๋ยวก็ถึงแหละ เขาก็เลยกลัวไว้ก่อน เพราะว่า สถานการณ์มันบีบแล้วไง เวลามันนัดหมายมันก็ต้องเป็นไปตามนัดถูกไหม ปากเขาน่ะปากเขาแข็งนะปากเขาไม่เคยกลัวใครทั้งนั้นแหละ ใช่ แอดก็หวังอย่างแอดก็คิดว่าอย่างนั้นแหละ เขาคาดหวังอะไรสักอย่างนึงเข้าไป จริงๆเขาตัดขาดกันไปนานแล้วถูกไหมล่ะเขาก็ไม่ยุ่งเกี่ยวกันอยู่แล้ว แล้วเขาก็ ด่ากันซะ ฉ่ำกันอยู่แล้วถูกไหม ตัดขาดกัน แบบป่นปี้ไปเลยอ่ะไม่มีเยื่อใยอ่ะ แล้วอยู่ๆจะอยากจะเข้าไปเนี่ย มันต้องมีเหตุผลนะ <laughs> ชนศอกแล้วเหรอ <laughs> แล้วถามนั้นเขาไปช่วยเหลืออะไรได้ถามหน่อยเขาไม่ได้มีนะ เขาก็อยู่กินกันไปวันๆเท่านั้นเองเขาไม่ได้มีอะไรมากมายเนี่ย เขากินเงิน คนแก่กินเงินอะไรเขาไปแค่นั้นเอง เขาก็อยู่ได้ถามว่าอยู่ได้ไหมเขาก็อยู่ได้ของเขา ขายของขายผักสวนครัวบ้างอะไรบ้างเห็นไหม เขาก็อยู่ได้ ออกไปตามหลานเหรอ มากินข้าวอ๋อนะครับผม ไปนั่งดูน้ำ กันนะ <laughs> น้ำเยอะกันเอาเบ็ดไปตกเลยนะเอาเบ็ดไปตกปลาเลย หรือไปลง ไปใส่ข่ายใส่อะไรนั่นนะ อาจจะได้ปลานะครับ ถ้ามีบ่อเลี้ยงปลาใกล้ๆเรียบร้อยปลาเพียบ ก็นี่แหละนะครับ FC เนาะ เราเห็นแล้วเราก็ สงสัยเขานั่นแหละว่าเขาไปทำไม มีเหตุผลอะไรถึงเข้าไป มันต้องมีเหตุผลนะมีมูลเหตุที่จะต้องไปอะ เราคิดว่าอย่างนั้นนะเพราะว่าแต่ก่อนไม่เคยคิดอะไรแล้วก็ขาดกันมาแล้วด้วย ขาดกันมานานแล้ว มันต้องมีสาเหตุนะมีมูลเหตุที่จะต้องไป แล้วถ้าบอกว่ากลัวกล้องกลัวกล้องด้วยนี่โอ้โหไม่ต้องถามเลย FC นะ พิรุธเลย <laughs> คิดว่าอย่างนั้นเลยว่าพิรุธเลยเดียวกัน คิดกันไปแบบนั้นเลย ไม่พิรุธก็แปลกแล้วนะ จริงๆ เพราะคนธรรมดาคนที่เขาไม่ได้คิดอะไรเนี่ย เขาไม่ได้สนใจแล้วว่ามีอะไรมาส่องหน้าเขาหรือเปล่า ไม่ได้ใส่ใจอยู่แล้วเพราะใจเขาบริสุทธิ์แต่ถ้าใจไม่ได้บริสุทธิ์มันกลัวนะ <laughs> กลัวว่ามันจะไปทำอะไรสักอย่างแล้วมันจะมีกล้องที่ไปจับได้เนี่ยมันก็มองเห็นแล้วว่าเอ้ยไอ้ห่าไว้น่ากลัวเว้ย เดี๋ยวเขาจะเห็นพฤติกรรมเห็นอะไรไป นี่แหละเขาก็เลยไม่ค่อยกล้า แต่ตอนนี้เขาก็อยู่ตามลำพังของเขามันก็ไม่ได้ไกลกันนะเพราะว่าเขาไม่ได้ย้ายไปอยู่ข้างนอกเขาก็อยู่ที่เดิมอยู่ที่เดิมมันก็ใกล้กันจะตายแล้ว เดินไปกลางคืน ก็ไม่มีใครเห็นด้วยซ้ำไป เดินไปหากันเนี่ยมันก็เดินได้ถามว่าเดินได้ไหมเดินได้ เดินไปหากันเนี่ย เดินได้อยู่แล้ว แต่เขาจะเดินไหมล่ะ น้ำมันแรงมากใช่ไหม ต้องลดลงไปเกือบ อ๋อน้ำมันแรงใช่ไหม ก็ ไอ้นี่ไงลงข่ายสินะหรือไม่ก็ ยกยอไง ก็ว่ากันไป มันต้องมีอะไรสักอย่างใช่ไหม คนนี้ไว้ใจไม่ได้แน่นอนถูกต้องครับผมแอดก็คิดว่าอย่างนั้นแหละ แต่แอดว่าจกนาเขาคงรู้แหละนะพฤติกรรมการกระทำ เขาคงรู้แหละเขาคงไม่ปล่อยให้คลาดสายตาหรอกนะ <laughs> เขาคงไม่คลาดสายตาหรอกเขาคงดูอยู่แหละ เพราะว่าเขาพูดไปแล้วนี่นะในสื่อไปแล้วเนี่ยพูดไปแล้วเนี่ย เขาก็ต้องระมัดระวังแล้วล่ะ ว่าจะ คือ จะไปจะมาต้องอยู่ในสายตาเอาพูดง่ายๆแค่กล้องอย่างเดียวไม่พอ ต้องอยู่ในสายตา เพราะว่า ไม่กล้าไว้วางใจเผื่อจะไปหลอกนะครับไปหลอกนู่นหลอกนี่ได้นะ เพราะอย่าลืมว่า พ่อแม่ FC ถ้าเขาพูดดีพูดอะไรเนี่ยเขาก็ใจอ่อนเขาก็ให้อภัย นะ ถ้าเขาพูดดีพูด น่าสงสารนู่นนี่นั่นเขาก็ให้อภัย พอให้อภัยปุ๊บเข้าทางเลย <laughs> หลงกลเลยถ้าเป็นอย่างนั้นน่ะหลงกลนะจะบอกไว้เลยนะ นี่แหละคืออันตรายที่สุดตรงนี้ FC นะไม่ต้องไปคิดตรงอื่นหรอก อันตรายตรงหลงกลนี่แหละ อ๋อว่ายน้ำไม่แข็งเหรอ อ๋ออันตรายก็ไม่ต้องไปทำนะซื้อกินดีกว่า น้ำมันแรง น้ำมันแรงมันต้องไปหรอกน้ำมันแรงมาก คือเราพูดถึง ปลามันขึ้นมา บนข้างบนไง มันหลุดจากคลองขึ้นมาข้างบนเนี่ย น้อง คุณยายน้องนะครับสวัสดีครับผม นี่แหละก็ เขาคงจะมีปัญหากันแหละ FC นะแอดว่านะ มีปัญหาที่ต้องแก้ไขเพราะ เขาไม่มีญาติแล้วไง FC บอกตรงเขาไม่มีญาติแล้วนะ ไม่มีใครแล้วนะ ญาติพี่น้องเขาก็ไม่มีแล้วเขาก็รู้กันหมดแล้วนะ ว่าเขาไม่เอาใคร แล้วเพื่อนฝูงก็ไม่มี ที่จะปรึกษาที่จะหารือ เพราะว่าบางครั้งมันก็ไม่สนิทเหมือน นี่ไง ไม่มีใครแล้ว เขาก็จะคุยแค่ได้แค่แต่ FC แล้ว FC เนี่ยเขาก็ แอดว่าเขามันไม่เหมือนเครือญาติอะเอาจริงนะ แอดคิดไม่รู้นะแอดคิดแบบนี้ มันไม่เหมือนเครือญาติความสนิทสนม นะความ สัมพันธ์ความสัมพันธ์กัน แล้วก็ความผูกพันมันไม่มีไงถูกไหมคนอื่นก็คือคนอื่นนะถูกไหม เราจะไปปรึกษาเขาทุกเรื่องเนี่ยมันก็คงเป็นไปไม่ได้ ปรึกษาเรื่องนู้นเรื่องนี้เรื่องรายละเอียดต่างๆเรื่องส่วนตัวเรื่องนู้นเรื่องนี้มันจะไปปรึกษาคนที่อยู่ข้างนอกเนี่ยซึ่งเราไม่รู้แม้แต่ค่าหน้าค่าตากันเลยรู้แต่ชื่อรู้แต่อะไรกันอย่างเงี้ยแล้วจะไปปรึกษาเรื่องบางครั้งมันก็ลึกเกินไป ก็ปรึกษาลำบาก เขาจะไปฟังทำไมเขาก็ไม่ใช่ญาติเขาเนาะ เป็นแค่ FC แค่นั้นเอง FC เขาจะสนไหมล่ะ เพราะฉะนั้นถ้าปรึกษาเครือญาติเนี่ยยังไงมันก็โตกันมาด้วยกันนะ หรือ เลี้ยงกันมาด้วยกันอย่างเงี้ย <coughs> มันก็โอเคสิถูกไหมล่ะมันก็โอเคมันคุยกันได้มากกว่า <coughs> ความสัมพันธ์อะไรต่ออะไรมันมีหมดนะ มันก็จบกว่า คุยกันได้ทุกเรื่องอ่ะเพราะว่าอยู่กันมาแต่สมัยไหนก็คุยกันได้ทุกเรื่องอยู่แล้ว แต่ที่ผ่านมาน่ะ 3-4 ปีที่ผ่านมามันไม่เป็นแบบนั้นใน FC ไปเล่นงานเขาไปมูลี่เขาขนาดไหน